สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาปักชำตอซิลิอุสหรือว่าคอนโดนางฟ้ายักษ์นะคะ ซึ่งคอนโดนางฟ้ายักษ์เนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นทรงสูงขึ้นไปบนฟ้าเรื่อยๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าปราสาทนางฟ้านะคะ วันนี้เราสั่งมาทั้งหมด สิบ ตอด้วยกันนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าแม่ค้าเนี่ยจะแถมมาให้เยอะเลยนะคะ นับไปนับมานับดูแล้วเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสิบเก้า ตอด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะก็จะเป็นตอใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้เลย จะเป็นตัดสดมานะคะ แต่สังเกตดูแผลแล้วนะคะ แผลน่าจะแห้งแล้ว เขาน่าจะตัดได้หลายวันแล้วนะคะ ถึงส่งมาบางตอเนี่ยรู้สึกว่ามันก็จะนิ่มๆอาจจะเหี่ยวไปบ้างนะคะ นี่เราก็นับได้ประมาณ สิบเก้า ตอ เราก็จะมาปักชำลงดินสำหรับปลูกแคคตัสแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมใส่ปุ๋ยให้น้องด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หินให้ดินเนี่ยมันแข็งแรง ตอจะได้ไม่ล้มนะคะ เพราะมีขนาดใหญ่ เราก็จะปักชำได้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ แม่ค้าแถมให้ด้วย ใจดีมากๆเลย ขอบคุณนะคะ